สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกับนัดอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆน่าใช้หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้เลขไมล์95,000 โลเท่านั้นเองนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์กับตัว VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,400 บาทเท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าเงินเดือน 13,000เนี่ยออกคนเดียวได้เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้เป็นรถโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วด้วยป้ายทะเบียนนี้เลย 6กไก่สบรศรี2095 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นรถสีดำสีเดิมแท้จากโรงงาน จะบอกว่า VIOS สีดำนะคะ นานๆจะเข้ามาทีเนาะใครที่สนใจ หรือว่าตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,400 บาทเท่านั้นนะลูกค้าได้รถสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อต4ลูกโลโก้ตรงกลางยางขอบ 15 นิ้วนะคะ สเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ได้เป็นยางปี 2022 ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานอีกยาวๆเลย ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นชัดเจน การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วสภาพพร้อมใช้เลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทแบบไขแบบนี้เลยนะคะ มาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยพลาสติกขึ้นรูปสี pink gold นะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะด้านข้างคนขับเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าระบบกันลื่นไถลใหม่มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์แค่ 95,000 โลเท่านั้นเองนะเฉลี่ยการใช้งานปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 13,000 โล ถ้าเฉลี่ยรายเดือนนะเดือนหนึ่งประมาณ 1,100 โลเท่านั้น หรือเฉลี่ยรายวันนะวิ่งใช้งานวันหนึ่งแค่ประมาณ 37 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคันนี้เหมือนวิ่งไปจ่ายตลาดอะเป็นรถหน่วยงานที่วิ่งเข้าออกออฟฟิศแค่นี้พอเนาะเพราะว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะคะ ได้รถสภาพสวยๆไมล์ 95,000 โลไปใช้งานกันเลยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ ราคาป้ายแดงนะคะ ตอนป้ายแดงเนี่ยออกมาอยู่ประมาณ 679,000 บาท วันนี้เพชรยนต์นะคะ ตั้งขายแค่ 319,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 นะรายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานกันง่ายๆด้วยนะ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ คันนี้นั้นนัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวย การันตีโครงสร้างทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะคะ หน่วยงานเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้ชัดเจนนะโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหานัดได้เลย ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ถ้าไม่สะดวกมานะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่แล้วก็มีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์ให้ด้วย มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังบอดี้กว้างๆบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อนะคะ ติดอยู่ชัดเจนโลโก้เดิมๆจากโรงงานจากป้ายแดงเลยนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะรูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะ สภาพสวยการันตีให้เลยนะ คานด้านหลังนะคะ ตัวคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอพาดอะไร เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ นี่สภาพเดิมๆนะคะสวยๆเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้อไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพสวยมากลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ ตรวจให้ 274 รายการเลยนะคะ ไว้ใจได้เลยนะ รถเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถติดอยู่ชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 2017 เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ลูกค้าสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้โตโยต้าติดอยู่ชัดเจนนะ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่ คันนี้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ขนาด4สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ Duo เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกและทนมากๆนะคะ รถ Toyota ไม่ค่อยมีปัญหานะ ศูนย์บริการเนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆ ไม่มีพวกน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ พวกรอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาร์กแต้มสีมีเห็นเด่นชัด คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ส่องดูหัวน็อตตรงด้านในนะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลย สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลย สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะคันนี้ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลย สภาพสวยๆเลยคันนี้ เม็ดอาร์ตนะคะตรงฝากระโปรงเดิมๆรูน็อตกลมๆเลยนะ ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมทั้งคัน VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ประวัติศูนย์นะไมล์95,000 โลเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เฉลี่ยการใช้งานเนี่ยวันหนึ่งวิ่งไปแค่ 37 กิโลเอง คันนี้นะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ราคาค่าตัว 319,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,400 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย หรือลูกค้าเงินเดือน 13,000นะออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถที่ได้ชมกัน วันนี้นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ